ผมคนหนึ่งมาประกาศให้คนไทยทั้งแผ่นดินหูตาสว่างศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ขอเชิดชูนายกประยุทธ์จันทร์โอชาของจริงครับ พี่น้อง สาเหตุที่ผมต้องมาอยู่กับนายกประยุทธ์จันทร์โอชา พวกเราอยากรู้ไหมเพราะอะไร ใครตอบได้จะให้บาทหนึ่งเอา เอ้ยยกเลิกยกเลิก แจกกันไม่ได้เดี๋ยวโดนใบแดง สาเหตุก็คือว่า นายกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนี้ ผมสารภาพเลยว่าถ้าผมเป็นโจร ต้องเป็นโจรที่กลับใจ เคยพยายามสังหารท่านนายกประยุทธ์ ในสภา พยายามหาเรื่องอภิปรายท่านทุกรูปแบบแต่สุดท้ายพบว่าท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องการโกงกินเรื่องการคอร์รัปชัน ผมอภิปรายท่านยากที่สุดครับพี่น้องครับ และยิ่งกว่านั้น สิ่งที่ผมพบก็คือว่า มีพรรคการเมืองหลายพรรควันนี้ ผสมพันธุ์กันหมดแล้ว ที่ยังไม่ผสมพันธุ์ก็พร้อมจะผสมพันธุ์ และพรรคการเมืองเหล่านั้น เข้าข่ายที่ว่ามินเม มินเมยังไงครับ ไปคบกับต่างชาติ ไปเป็นทาสต่างชาติไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าว มันพร้อมที่จะมาทำลายบ้านเมืองเรา และคนคนที่ที่จะต่อสู้ให้บ้านเมืองเราปลอดภัยและจงรักภักดีที่สุดคือนายกประยุทธ์จันทร์โอชา แปดปีท่านสร้างผลงานมามากมาย นอกจากสร้างผลงานแล้วต้องยอมรับว่าท่านฝ่าวิกฤตอย่างหนัก ท่านฝ่าวิกฤตอย่างหนัก ที่ปัญหาก็คือว่า ก่อนที่ท่านจะเข้ามานั้นบ้านเมืองเราวุ่นวายมาก มีคนพยายามทำให้วุ่นวาย หลังจากที่ท่านเข้ามานั้นเศรษฐกิจโลกก็เสื่อมทรุด ท่านก็ต้องแก้เรื่องเศรษฐกิจ ยิ่งกว่านั้น พอจะโงหัวขึ้นก็มาเจอโควิด พอจะโงหัวขึ้นก็เจอสงครามยูเครน และความวุ่นวายในบ้านเมือง นี่คือปัญหาอุปสรรคที่แปดปีท่านต่อสู้แต่ต้องชมว่าในที่สุดคนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาพาประเทศชาติฟันฝ่าวิกฤตอุปสรรคมาได้ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงปรบมือให้นายกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย